ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับอยู่เกม Hon นะผม กับฮีโร่ Dampeer นะครับกับร่างอวตารใหม่นั่นเองนะครับ อ่าเรารีวิวไปแล้ว แต่ว่า <laughs> เราลืมให้ดูร่างอะไรนะ เก็บชาร์จลูกแก้วแปลงร่างเหรอ ไอเฮียคนด่าเต็มเลยนะครับ อันนี้มาดูตัวแดม ในเกมนี้นะครับ ก็เท่ครับเท่เท่ราคาเท่าไหร่วะ สองพันเหรียญทองนะครับ อ่าเรา วาร์ปไปด้านล่างก่อนนะครับจังหวะนี้มีลูนเฮส เหมือนแบบเป็นเจ้าชายเจ้าชายเดคูล่าอะไรประมาณนี้ ไปไหนอะบูสแวก แต่เสียมันหนึ่งตัวนะครับ ไปไหนบูธอ่ามีคนว้ามา อันตีมาครับ แล้วบาเบอร์แล้วกัดหัวไปฮะเก็บบูสแวกไปได้ครับบัสมิธลงมาเติมนะครับ มาเด ลุม เอาเร็วช่วยกันตี ช่วยกันตี ลุมมัน เออ เก็บสองนี่ครับแปลงร่างแล้ว ฮะ ไอ้เหี้ยนี่มึงมันคือร่างแดม original นี่หว่าเนี่ย โอ้ยถ้างั้นมึงก็อย่าแปลงเลย <laughs> ใช่ไหมพอแปลงแล้วแม่งเป็นร่างแดมแบบ แดมแดม <laughs> เหมือนแดมร่างหลักอ่ะเออแปลงแล้วไม่เท่เลย เอ้า อย่างนี้ก็ไม่ต้องแปลงไม่ได้หรอวะมันก็ต้องแปลงเลยลูกแก้วเต็มมันก็แปลงใช่ไหม เออ อ่ะ ถ้าเป็นร่างเนี้ยไม่รู้เลยว่าเป็นอวตารใหม่ใช่ไหมเหมือนตัวเก่าๆ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่ออะไรเนี่ยอันนี้เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> อ่ามาดูข้างบนเราจะดูข้างบนต่อ จ้าเอ๋เจอแฮมอุ้ยกบลงลิ้นมาคันหรือเปล่า อ่ากบหมด skill ได้อยู่แฮมเมอร์นะครับแต่ว่าถ้ามันขัดเราอาจจะตรุยฮะเอ้าฟินแมวฟินแมวฟินเอาหลังมาพุ่งมา ได้แฮมเมอร์ครับนี่ ulti กัดหัวเลยนะฮะ โอ้ทุกคนแปลงแล้วไม่เท่เลยครับ แปลงแล้วไม่ไม่ได้มีความแตกต่างกับร่างที่เคยมีมา แล้วถ้าเราไม่ตายมันก็แปลงตลอดนี่ใช่ไหมชาร์จมันก็ไม่ได้หาย แฮมเมอร์ตันเอ้ยโอ้โหโดนเสกเรียบร้อยตัวหยุดแม่งอย่างเยอะนะฮะสามสี่ตัว ไปล่างต่อครับ มาทันเดอร์ว่าไงพุ่งมา พุ่งไปเหวออ่าเก็บทันเดอร์ไปได้ แล้วบูสแวกว่าไงครับ ใจเย็น ลำเพจล็อกให้แล้วนี่ยืนให้ตียืนให้ตีรอ skill ยืนให้ตีรอ skill แล้วพุ่งมาเหวอแล้วกาดหูหายเลยครับ ว่าแดมันตี cooldown แค่สามสิบวิเท่านั้นเองนะครับหนึ่งสองเอา cooldown อย่างละสิบวิเท่ากับว่าทุกทุกครึ่งนาทีนะครับสามารถ ไล่ kill ไล่โซโล่ได้แล้วนะครับไล่บวกได้แล้ว ออกมาเป็นบิง อ่ามี blink นะครับ มาแล้วเห็นล็อก blink ไปเลยป้า blink มาเหวอนะครับ เราปิดด้วยสอง อ่า skill หนึ่งก็คือมี damage แล้วก็เหวอหนึ่งวิ เหวอเรียกว่า fear อ่าเหวอหนึ่งวิ แล้วก็มี damage ต่ออ่าลูกแก้วหนึ่งอัน ความเสียหายเพิ่มขึ้นมีลูกแก้วสามอันนะครับ ถ้ามีคาถาฟ้าก็จะเป็นหกอุ้ย ตายตายโอ้ยรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนวิ่งไม่ได้ ยังไงยังไงยังไง ไป บิงมาอติกัดอุ้ย damage เราไปแดกก่อนนะครับ damage ขาดนิดนึง skill สองก็คือพุ่งเข้าไปกัดนะครับอ่า damage ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เหมือนกันนะหนึ่งลูกแก้วจะเพิ่มความเสียหายแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต skill สามห้าสิบ อ่าออร่าดูดเลือด อวตารมึงเป็นอะไรวะมองไม่เห็นแดมเอ้า สองพันทองเหรอ อวตาร bug หรอเลยโหดอ่ะ นี่ฮะกัดหัวขาดไปเบอร์ฮะ อวตารมึงเป็นตัวอะไรวะมองไม่เห็น bug ไงอวตารนี้เอ้า อ๋อโหดเพราะ bug เหรอมองไม่เห็นเหรอ <laughs> ulti คือกัดหัวนะกดใส่ตัว นะครับความแรงก็ขึ้นอยู่กับลูกแก้วนี่เหมือนกันที่ชาร์จเนี่ยเลขสามเนี่ยเขาเรียกว่าลูกแก้ว มีคาถาฟ้าเป็นหกชาร์จ อวตาร bug เหรอ งง เวอร์โอ้โหชุดเดียวนะครับ ก็ชนะตาหนึ่งได้เท่าไหร่วะตาละสี่สิบปะ ถ้าเราอยู่คนล่างอ่ะเออเหมือนแรงเยอะสุดในทีมอ่ะชนะตาสี่สิบเหรียญ สิบตาสี่ร้อยร้อยตาสี่พันนะต้องเล่นประมาณห้าสิบเกมมั้งถึงจะได้ตัวเนี้ย ป้าบ <laughs> ชุดเดียวหายเลย ไปฟาร์มไป ไอ้ห้าสิบเกมห้าสิบเกมนี้คือคุณต้องชนะแล้วคุณต้องอยู่ด้านล่างเลยนะ ซึ่งยากนะห้าสิบเกมสมมุติว่า ขี้หมูขี้หมาเกมละครึ่งชั่วโมงนะครับก็เป็นวันอะวันหนึ่ง <laughs> เออเอาเอาตา เอาตาพอเติมไม่ได้แม่งไม่ให้ดูมีคุณค่าเนี่ยก็จะได้ต้องเล่นลากเลือด ไปครับ ไปไหนเอาหลังดีกว่าทันเดอร์เวอร์กัดหัวโอ้เรียบร้อย ตายดีนายก่อนละกันดีเด มาดูฮีโร่มาดีกว่านะครับตั้งแต่เปิดมาหกนาทีเรายังไม่ได้ ว่างให้ดูฮีโร่เลยแม่งบวกอย่างเดียว เอาฝ่ายเราแม่งมาเป็นตี้สามดีกว่าเนี่ย มี พี เด แรมเพจฟินนะครับแล้วก็ เอ่อซีเบตแล้วก็แดมฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นทันเดอร์กบ แฮมเมอร์บูสแฟก แล้วก็แบ็กสมิธนะครับโอ้โหตัวหยุดเนี่ยสามตัวเลยนะครับตัวตันตัวหยุด เอาสกอร์ก็แปดต่อสิบสี่นะ แต่ว่าแดมคนเดียวรอไปสิบสิบเอ็ดแล้วเนี่ย แล้วข้างบนบวกต่อครับ อ่าฮะ เรียบร้อย เมื่อกี้ได้ ไปได้ทันได้ไปตัวหนึ่งช่างมันอะ <laughs> ข้างบนกำลังมัน ส้ม ขี้เกียจย้อนนะครับ ย้อนย้อนมากไม่ดี นะต่อมาโฟกัสแดมละ double
Legion just lost one of their towers.
มาชิ้นแรกนะเป็นคาถาฟ้า คาถาฟ้าแดมถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ เพราะว่ามันช่วยความแรงทุก skill เลย เพราะว่าเพิ่มชาร์จลูกแก้วไง แต่ปกติถ้าเรามีตัวที่ออกอยู่แล้วให้ให้เพื่อนออกให้ก็ได้ เราจะไม่ได้ออกของอย่างอื่นแทน แต่เราจะออกเองก็ได้ครับ ก็แดมเล่นได้ สายตีก็ได้ หรือสาย skill แรงก็ได้ หรือทั้งคู่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ใจ ปา นี่ อุ้ย โอ้โห โดนเสก เออ ฟินยิงไปเพื่อน ยิงกบหน่อย ยิงกบ ยิงกบ โอ้ย เรียบร้อยครับผม ได้มาฟินไปตัวหนึ่ง แล้วแล้วเพจเดี๋ยวตายทำมาก่อน กบมันเอาวะกบมันช็อต อ้าวฟิเวตป่านไปครับ เจอเสก แดมโดดมาฟินซูมมาแล้วล่วงไว้ก่อนนะ สิบสามศูนย์นะครับ อีกสองตัว โอ้โห ดูดิสิบเอ็ดนาทีสิบสามตัวแล้ว แต่สิบสามตัวนี้คือแบบ เรียกว่าอะไรวะ อันไอ อันตีมันคูดาวไว้อะสามสิบวิอะแม่งเดินบวกเดินบวกตลอดเลย แล้วแม่งโซโล่ได้แล้วอะ โซโล่แล้ว cooldown ไว้อีก ทีนี้ ช่วงต้นก็เป็นของมันเลยนะครับ ไล่ไล่เก็บมันเลยทีนี้
For the Council of Blood.
มา กลับบ้านก่อน เออมีคนเคยไอ้นี่ถามเล่นๆ ทำไมในหนังหรือนิยายแวมไพร์ต้องโคตรรวยด้วยอะไรเงี้ยเออเหมือนมีคนตอบว่า อ่ามีชีวิตสองร้อยปีห้าร้อยปีอะไรเงี้ยพันปี แล้วถ้ามึงยังไม่รวยอีก มึงก็เดินไปโดนแดดให้ตายเออ <laughs> จริงจริงจริงเออแล้วมีเวลา ถ้าเราอยู่บนโลกนี้ได้นานขนาดนั้นนะนะ ก็ต้องควรรวยเลยหรือเปล่าเนาะ ได้เห็นโลกได้มีประสบการณ์อะไรเงี้ย ถ้าอยู่นานขนาดนั้นเรายังจนก็โอ้ตายเถอะเพื่อน มาต่อครับผม มาแล้วทาฟ้า
Fear the dark.
มาบิงมาเก็บกบไปก่อน แฮมเมอร์ซานมาไปไหนแฮม ฟินโซมเลาะพุ่งเข้าไปกัน และอิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิบห้าศูนย์นะไปซื้อมา นี่โอ้โหตีธรรมดา แล้วไปเฮดไปแดกก่อน โอ้ย ถ้าเป็นร่างนี้ตลอดไม่ต้องซื้อหรอกสองพันเหรียญเก็บไว้ดีกว่า เนาะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นร่าง อวตารใหม่นะครับ เพราะแม่ง ถ้าเราไม่ตายมันก็ลูกแก้วเต็มตลอดนี่ เหลือชาร์จตามสูตรหนึ่งชาร์จ ถ้าเราตายแล้ว เสียสามชาร์จเมื่อตาย เออ ถ้าตายเราถึงจะกลับร่างร่าง ร่างแรกร่างหลักอ่ะ เออ ก่อนแปลงร่างอ่ะ แล้วเราจะไปอยากตายทำไมอ่ะ จะเอ๋บิงมา อ้าวทันเดอร์ก่อนนะ มา รอ skill แป๊บหนึ่งครับ ไปพุ่งไป เวอร์สองสวย โอ้โห สิบเจ็ดไปแล้ว แม่งเล่นเหมือนง่ายไอเวน อ่าเอาเป็นดาบอิน ด้วย combo มันเข้าไวด้วยแหละนะ ตอนมีบิงก็เข้าไปเวอร์ ก็คือศัตรูมันไม่ได้ไม่ได้สวนไง ตอนไม่มีบิง skill สองก็พุ่งเข้าเข้าไฟได้ ง่ายอยู่นะครับ ปาบนต่อครับ เวอร์นะบิงมาเวอร์ไล่ตีกาดโอ้โห ไอ้ซ่า แล้วแม่งแก๊งไม่หยุดนะครับ วาร์ปบนเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างไอ้ไอ้ฝั่งนู้นก็รีบ ขยันบวกเหลือเกิน บวกบ่อยแดมบอกไม่ใช่ปัญหา มาซื้อวอร์ดก่อน
I can taste the fear.
ตูมจึงไปเวอร์ตีกาดโอ้โห แฟนบอกจะได้แอบ
Your
combo combo หนึ่ง damage เท่าไหร่วะเนี่ย พันหนึ่งได้ไหมตอนนี้
I crave. I can taste.
รอ นี่ครับ รอทันเดอร์ เวอร์ผู้หูยคือทันเดอร์หายเลยครับ
I'm
ชุดเดียวอ้าวมารอแป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสิบวิไปเวอร์ อ่า ตอนนี้ ulti พร้อม ฟูดแบกแอบในป่าครับ อ่าซ้ายออกมาครับ รอพุ่ง เว้ย โอ้โห โดนแฮมตันครับ เวอร์ไปก่อน แล้วกัด <laughs> เวอร์มา เวอร์กลับมาทางนี้ด้วยนะครับ กลับมาหาเรา ไปครับ ไล่ต่อ ulti มีนะครับปาเวอร์มาพอดี นี่ฮะ โอ้โห แต่ว่าแรมเพจเอาไป เฮ้ย จะตายแรม นี่แรมแรม แรมจะตายครับ วิ่งมาช่วยเพื่อนหน่อยฮะ โอ้โห ยี่สิบสี่ศูนย์มาแล้ว
Humanity.
กิมมอมา คอนได้แล้วไป ฝ่ายฝ่ายตรงข้ามมันไอ้นี่ไง บางๆสามสี่ตัวไง
Do not fear.
ก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยครับ แดมเกิดเหมือนเป๊ปเกิดเหมือนกันนะเนี่ย เป๊ปถ้ามันเกิดไวกับพวกมันก็ไล่โซโล่ได้ใช่ไหม อารมณ์แดมคล้ายๆงั้นเลยเนี่ย skill หนึ่ง damage เท่าไหร่สองสองห้าบวกหก หกคูณสามสิบห้าเหรอ หกสามสิบแปด skill หนึ่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยได้ไหมสี่ร้อย ได้ rune wall ครับเวอร์อ่าสามร้อยกว่านะครับ damage ตั้งต้นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าโดนประมาณสามร้อยกว่าโอ้โหตาย <laughs> อ้าวเจอหลัง หลังว่าไงพุ่งป๊าบอุ้ย skill สองอ๋ออีกสามร้อยกว่านะฮะสามสามแปด ก็หกร้อยแล้วนะครับ ulti อู้ ulti อีกสี่ร้อย แล้วยังไม่รวมชาร์จเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหกเท่าไหร่วะ <laughs> ชิบหายแล้วโง่ด้วยเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สิบสองกับอีกสี่ร้อยแปดร้อยยี่หกร้อยก็แปดร้อยยี่พันพันกว่าพันสี่แต่เข้าจริงอาจจะไม่ถึงนะครับเข้าจริงอาจจะพันต้นๆวะผมว่า นะครับดูตัวเลขเอานะครับสีชมพู มาพุ่งนี่อ่า ulti เข้าอยู่หกร้อย สามสิบสองนะครับ ก็พันสองอะ combo นึงอะ ยังไม่นับตีนะ ไปอะพุ่งไปเวอร์โอ้โหใช่แม่งมันเลย กัดมันเลยทีนี้ ตายครับโดนปิดตำนานไอเสือร้าย เวอร์สวนพุ่งกัดเอ้ยเวอร์มาดิตีสู้อย่างไงโอ้โหบุสแวกตีอยู่เจอบัสมิซานแล้วปิดตำนาน โอ้รวยเลยครับปิดตำนานยี่สิบเก้าตัว อ่าเราซื้อเกิดเลยนะครับอ่านี่ครับ กลับเป็นร่าง <laughs> ร่างร่างแรกแล้วก่อนแปลงร่าง โอ้โหนะครับเพิ่งได้ใช้ร่างร่างใหม่ <laughs> ตอนนี้เป็นกิมมอกระทาฟ้า
Taste
มาเวอร์ไปก่อน
blood.
โอ้ damage เบาลงเยอะนะจากสามร้อยกว่าแม่งเหลือสองร้อยต้นๆน่ะ ไปเก็บลูกแก้วก่อนไหม
Crave
ไปหาลูกแก้วไปหาลูกแก้ว
blood.
Regeneration.
At your will.
นะมีสี่อันละ แต่หากับฮีโร่ไว้ใช่ไหม อ๋อเมื่อแดมใช้ ulti จะได้หนึ่งชาร์จอ่ะ
As you wish.
ถ้าตายเสียสามชาร์จตามสุดละหนึ่งชาร์จ ถ้ากัดฮีโร่ได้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 เต็มปะ มาล่อก่อนเลยนี่ฮะ กัดฮีโร่ปุ๊บได้เต็มชาร์จแล้ว โอ้โดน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 เอามาสวน สวนไหมสวนไหมโหแต่ว่าเยอะสี่ตัว เยอะว่ารอ skill หนึ่งก่อนนะครับโอ้โห ถ้ามี skill หนึ่งก็ น่าเข้าไปช่วยนะครับ
They will not see me coming.
มันจะ ได้เวอร์ได้ พุ่งไปอย่างเดียวแม่ง ตัวหยุดบานเลย ตัวหยุดสามตัว เข้าไปก็ตายเลยครับผมตัวทองเรายังไม่มี สิบเอ็ดอ้าว ปั่นโดนตัน โดนเสกลงลิ้น เรียบร้อย
You wish.
<laughs> แล้วหยุดมันเยอะนะฮะ สตันสองกบแม่งตัวเดียวอยู่ได้ แปดวิแล้วมั้งคนเดียวอะ เฮกเฮกกับลงลิ้นนะครับ เรามาเอาคอง
They will not see me coming.
คลิปนี้จะทำไฮไลท์ไงวะเนี่ย แม่งบวกตลอดเลยว่ะเออ แม่งบวกทุกนาที ทุกนาทีคือไฮไลท์ มาฟิน ช่วยได้น้อง
Feast on you.
อ้าวพี่เดียวคองไปวะ ให้หรือแย่งกันอะให้มั้ง แต่ว่าช่องมันยังว่างอยู่วะเนี่ย พูดถึงก็
I'm getting there.
แปลกๆครับ เริ่มมีกลิ่น ตั้งแต่คองนะ ตั้งแต่ทีเดียวคองไปรู้สึกว่า เกมมันแปลกๆนี่ครับ เรียบร้อย แอะ <laughs> ด้านบนว่าไงซิเวตโคเด็กโคเด็กช่วยอะไรไหม สับสับนี่ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไป แดมได้รูนวอล์กเหรอ รอกบเลย
They will not.
ไปเวอร์กัด โอเค เจอแบนมินซันนะผม ถอยก่อนนะครับ ทันเดอร์พา แล้วเพจล็อกมาช่วยนะครับ อ่า พีเดโดดมา โอ้โห แฮมสตัน ไป รอบิง บิง เข้าไป เวอร์ โอ้โห สวยครับ เก็บทันเดอร์ไปได้ และแฮมตัวเดียว ไอซิเวตไม่มาอยู่กับเพื่อนอ่ะ อ่า มาแล้วดูมเลยแล้วกันนะครับ ผมว่านะเกมนี้มันมีกลิ่น
Delicious.
มีกลิ่นแน่นอน <laughs> เล่นกันแปลกๆ
As you wish.
แม่งเอ้ย เล่นดีๆชนะไปแล้วเนี่ย แม่งงอนกันสองสามคนตาย แพ้ แพ้แน่ อ่า แล้วกบเปิดมาเสกก่อน อันตีไปซิเวตมา โอ้ย แล้วกบ อ่า ฟินได้กบอยู่ อ่าแล้วซิเวตปั่นมาครับ แล้วแรมเพจล้วงไปก่อน เอาเอาเอาบูแวกบูแวกเฮ้ยเจอโคเด็กเรียบร้อย เจอโคเด็กซีเบสครับแฮมเมอร์โอ้โหตันคอร์สลอยฮะแต่ว่าไม่มีถุงอ๋ออดแดกครับแล้วแดมกูมาเบอร์สามกัดหนึ่งเก็บสองแล้วเก็บสามครับไม่แค่นี้แหละ
My thirst will be quenched.
โอ้ไป ไม่ชอบมันก็ชนะแล้วก็ไปเล่นตามใหม่ที แต่อย่างว่าในใจอาจจะแบบว่า เออแพ้ไปเถอะเฮีย <laughs> อ่ามีส่วนมีส่วนมีส่วน เออ
They will not see me coming.
แบบกูไม่อยากให้ แต้มพวกมึงอ่ะมึงเล่นกันอย่างเงี้ยไม่สมควรได้แต้มอาจจะมีความคิดนี้ในใจ มาครับ กบกบเอ้ยกบว่าไงฟินซูมนี่เอาละครับตีป้อมไป
Getting there.
อืมได้อยู่หนึ่งบาร์ อ่าโอเคครับได้บาร์บนนะพี่เด โอ้ยอ้าวนี่เอานี่เอานี่เออเออวิ่งผ่านพอดีสวย ตอนนี้เหมือนเล่นกันสามหนึ่งหนึ่งนะครับก็คือสามคนที่มาด้วยกันก็เล่นด้วยกันแดมก็เล่นของแดมซีเบก็แยกเล่นของซีเบเหมือนเล่นสามหนึ่งหนึ่งนะแผนใหม่เอามาคลองอีกตัวหนึ่งละ
I'm getting there.
สิบนาทีแล้วแดมงอนมาสิบนาทีแล้วตั้งแต่คลองตัวแรก
Through the darkness.
อ้าวตีทิ้งด้วยโอ้โห ตีคลองแล้วตีทิ้ง <laughs> เออตีคลองแล้วตีทิ้งด้วยฮะเอ้ยช่องเต็ม
As you wish.
มายังไงครับพอล่างดีกว่า
Feast on you.
เอาเป็นบูสวาร์ปนี่เดี๋ยวบวกเดี๋ยวว้ามา เอาเลยเล่นเลยเพื่อนเดี๋ยวบวกเดี๋ยวว้ามา
Through the darkness.
<laughs> พี่เด พี่เดทำอะไรรอของไงแค่ ของมันเพิ่งไอ้นี่ไป
I shall consume.
มันตีของทิ้งไป พี่ระวังโดน
I'm getting there.
ฟิน มาอ่า เหมือนซีเบตกลับเข้าสู่เกมนะครับมากลับมาเล่นกับเพื่อนละ ในที่ฟาร์มอยู่ได้วิงโบแล้วนี่วิงโบเวลสามไอ้โคเด็กเวลสามก่อนแล้วเหมือนเพื่อนแบบเอ้ยมึงมาเล่นดิเพื่อนโอเคงั้นกลับเข้าสู่เกมออกหนูวิงโบมา อ่ะคลิปนี้ผมคงต้องตัดต่อแล้วล่ะ เดี๋ยวตั้งแต่นาทีที่ที่มันงอนนะครับ ตอนไหนไม่บวกผมจะตัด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 ให้
I'm getting there.
ไม่งั้นไม่มีเฮียอะไร ตีคีบอยู่นั่นเนี่ย เออ ฟ้า โอ้โห ชุดเดียวครับ ทันเดอร์ หายเลย
Through the darkness.
ด้านบน อ้าว พีเดโดนแล้วครับ จะวาร์ปต่อเปล่า โอ้โห แต่ว่ามันเยอะว่ะ คือตัวทองเราไม่มี เรามีแค่งูนะครับ อาซีเบต เอาล่างให้อยู่
Taste my fangs.
ออกกระถาม่วง เอ้ย ออกกระถาม่วงให้เพื่อนด้วยวะ งอนกันอยู่ไม่ใช่หรอไหมออกม่วงให้ แต่ว่าออกให้ตัวเอง เอาใส่นกอะไรอย่างงี้ครับ อ่าซีเบตปั่นมาครับ แล้วป้อมแตกแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วเพจตรุย เอาละครับ มาไหม ว้าไหม ว้าไม่ว้าว้าไม่ว้าโคเด็กไป อ้าว แล้วมาแล้วครับ มาแล้วเวทซับนี่พระเอกมาตอนท้าย นี่เก็บแฮมเมอร์ไม่ได้ บิงมาต่อว่าไงบัสมิธอันติ
Flesh.
รอครับ ทันเดอร์มา เอาทันเดอร์ก่อนดีกว่า
Can taste the fear
เออลดล่อทันเดอร์ก่อนดีกว่า
in their veins.
เรียบร้อยครับ
Through the darkness.
โอ้ยมีดูมตีบ้านหน่อยดิ โอ้โห ไม่ตีครับ ไม่ตี กลับไปฟาร์มต่อ เวทปั่นไป ปั่น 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 วัดดวง
I'm getting there.
นี่ เอ้ย ตีบ้าน ตีบ้านเร็วสิเวท สิเวท นี่ สองทาง อีกทางเดียวครับ
I shall consume.
เฮ้ย แล้ว โอ้โห โดนกบเรียบร้อยตายลงดิน แต่เอ้ย นูมา นูมา เอ้ย เหี้ย counter attack อ่าแล้ว แล้วปั่น โอ้โห งูฉก โดนงูฉก พี่เดียว พี่เดียว อุ้ย แล้ววาร์ปมาครับ แล้วบิงมา โอ้โห เก็บกบไปได้เนี่ย โอ้ย แหม เผลอมา แอบแซบซะหนึ่งตัว
They will not see me coming.
ตอนนี้ก็เท่าไหร่วะ สามห้าที สามสิบเก้าคิวครับ จริงๆเกมนี้ น่าจบตั้งแต่ก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่มีการงอนกัน
At your will.
ไปครับ ทันเดอร์ของเคยๆ โอ้โห ไล่ดีสามทีนะครับ ตายเลยครับ สกิลไม่ต้องใช้เลย สี่สิบตัวไปแล้ว
I'm getting there.
Taste my fangs.
มาฟินยิงเอ้ยฟินยิงต่อฟินฟินเออ มาแอมเมอร์ตันมาเวอร์ตีนี่กัด ไปไหนครับฟินยิงกระตุกไปเพื่อน นะครับบินตามอยู่ครับรอ skill หนึ่งมาพอดีเอามาหนึ่งสองมาแล้วโดดไปกัดกบก่อนเจอลงลิ้นฟินยิงเวอร์สองสวยไปไหนแล้วแฮมเมอร์โอ้โหสี่สิบสามมาแล้ว แล้ว เอาบ้านเลยฟิน มีกดกันบ้าน อ่ะจะแตกแล้วเร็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 ว ขอเล่ได้ไหม <laughs> บูแฟกบอกโอ้โห ยังจะขออีกเหรอขอตามใหม่เธอโอ้โหสี่สิบสี่ เวลาจะหมดอ๋อเล่นร้านเวลาจะหมดก็คือนี่แหละได้แค่อีกสิบห้านาที คิว พี ดี เยอะๆ
Not see me coming.
เอ อ บอกเวลาร้านจะหมดเล่นใหม่ไม่ทัน
Feast on you.
นี่พี่เดียวออกมาเลยน้อง
Legion just lost one of their towers.
อ๋อพีเดมันไก่ได้เงินน้อยครับก็บอกคือพีเดได้ตังค์น้อย แรงเวลคิวใครจะคิวใครดิ มาไปครับพีเดโอ้บูแบกนี่ซอยอย่างไว เรียบร้อยอ่ะแดมมานี่นะกูแดม แดมแดมแดมกูโดนแฮมอยู่ออกตัวทองมาตี แล้วมาได้แบบสมิธอยู่ พุ่งมาเวอร์คาบอครับโอ้โหสี่สิบเจ็ดแล้วตายตายแล้วดูมล่วงอะฟินเก็บ พี่ <laughs> เดียวบอกแต่กูไม่ตาย ไปจบเหอะจบ เรียบร้อยนะจบเกมครับผม ก็มาแล้วสี่เจ็ดตัวไปแล้วบ๊ายบาย